เจริญพร ญาติโยม ผู้ที่กำลังรับชมรับฟัง คลิป ธรรมะวัดป่าหนองไฮ มื้อนี้หลวงตาก็ สิมาแนะนำธรรมะ มาเผยแผ่ ธรรมะของครูบาอาจารย์ของหลวงตา หลวงตาเองนี่เพิ่ง บวชมาได้ห้าพรรษา พรรษานี้เป็นพรรษาที่ห้า แต่ก่อนนี่ก็หลวงตาก็เป็นคฤหัสถ์นั่นละใช้ชีวิต ในทางโลก มาจนโชกโชน จึงได้มาบวช อีหยังเฮาก็เฮ็ดมาเบิดแล้ว อีหยังเฮาก็ทำมาเบิดแล้ว สิ่งที่หลวงท่านได้เฮ็ดก็คือว่าการใช้ชีวิตบั้นปลายของชีวิต ในการบวช ชีวิตที่เหลือเนี่ย เป็นชีวิตที่ต้องใช้ ให้ผู้พุทธศาสนา รับใช้พระพุทธศาสนา หลวงตาก็มาบวช ใน วัดของสาย หลวงปู่ ชาสุภัทโท แล้วก็มาบวชกับลูกศิษย์ลูกหารุ่นลูกรุ่นหลานของหลวงปู่ชาสุภัทโท คือหลวงพ่อ สัมพันธ์สุภัทโท ซึ่งเล่าเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าหนองไฮองค์ปัจจุรูปปัจจุบันนี่ล่ะ เออ เป็นหยังมื้อนี้หลวงตาคือเว้าลาวว่าซั่น หลวงตาก็อยากเว้าไทยอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าจะอยากรักษา เอกลักษณ์ของทางอีสานเฮาไว้ อืม ผู้ใดฟังออกก็ฟัง ผู้ใดฟังบ่ออกก็ค่อยๆฟังไป อืม สุดท้ายมันก็ต้องฟังออก คันพยายามสิฟังเนาะ ธรรมะที่หลวงตาเอามาออกในคลิปแต่ละคลิปเนี่ย ล้วนแล้วก็ธรรมะที่มีที่ที่ทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์ บ่อยากเก็บไว้ผู้เดียว อยากของดีๆ หลวงตาเบิ่งแล้วก็อยากเผยแผ่ เผยแผ่ธรรมะ อยากเอาของดีให้ ให้ ทุกคนมีของดีแล้ว อยากได้ของก็อยากให้ของดีเนี่ยไปกับทุกผู้ทุกคน บ่อยากเก็บของดีไว้ผู้เดียว เพราะว่าหลวงตาฟังแล้วนี่มันเป็นประโยชน์ บางเรื่องบางเรื่องเช่นเช่นเรื่องโลกทิพย์จั่งซี้ อืม เฮาลงเรื่องโลกทิพย์จั่งซี้ มันก็เว้าเกี่ยวกับประสบการณ์ อีกมิติหนึ่ง ซึ่ง บางคนนี่อาจสิบ่เชื่อ บางคนอาจสิบ่รู้จัก แต่ว่าของมันมีจริงๆ ของมันเห็นจริงๆ เพราะว่าเราบ่สามารถเห็นได้คือครูบาอาจารย์ คือจั่งคนตาบอดจั่งซี้ล่ะ บ่สามารถเห็นว่าดวงอาทิตย์มี บ่สามารถเห็นดวงจันทร์ ธรรมชาติดอกไม้ เสียงที่สวยงามมี แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี แต่ว่าผู้บ่ผู้บ่เห็นคือว่าผู้บ่เห็น คือว่าผู้ คืออย่างคนตาบอดนี่ อาตมาคือจั่งคนคนตาบอดนี่ล่ะ ตา ตาในบอด แต่ว่าตานอกเนาะสามารถมองเห็น ตาในสามารถมองเห็นได้ฮอด โลกทิพย์โลกสวรรค์ อันนี้บ่ให้งมงายเด้อ เป็นแค่ยกขึ้นมาเพียงเป็นบุค เขาเรียกว่าบุคลาธิฐานซื่อๆ หรือว่าเป็นเรื่องของบุญสิบประการจั่งซี้ ก็สิเฮาทำบุญหยัง มันจึงสิเป็นบุญ บุญสิบประการ หรือว่าบุญวัตถุกิริยาสะสะสิบนี่ บุญวัตถุกิริยาสิบจั่งซี้ มันเป็นจั่งใดจั่งซี้ หรือว่าความสุขนำมาให้นี่ ที่หลวงตาเอามาลงให้นี่ ก็เบิ่ง ก็ฟัง ส่วนมากกี่ชั่วโมงกว่า คันเราตั้งใจเบิ่งตั้งใจฟัง เราผู้มีอายุหรือยังบ่มีอายุที่ฟังหลวงตา หรือว่าหลวงตาที่แนะนำธรรมะให้ คันมีเวลา คันมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ มีหูมีตาที่สบายสว่าง มีหูที่ได้ยินที่มันได้ยินคัก ก็ให้เริ่มต้นฟัง ให้เริ่มต้นเฮ็ด จั่งหลวงตามาบวชตอนอายุมากนี่ คือจั่งคนพ้อผ้าห่มยามค่อนสิแจ้ง นอนหนาวมาเบิดคืน เออ ค่อนสิแจ้ง จั่งพ้อผ้าห่มเอามาอุ่น นั่นล่ะ แต่กี้ก็วิ่งหน้าวิ่งหลัง เกี่ยวกับการทำมาหากิน ถือว่าประสบความ ประสบความสำเร็จบ่ในทางโลก ก็พอสมควร บ่จนกว่าไผ บ่ต่ำกว่าคน บ่จนกว่าไผ ก็เออลี้เจ้าของมา เมื่อถึงระยะเวลาเออลี้เจ้าของมา แล้วก็มาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นมื้อนี้ที่หลวงตาเล่ามานี่ ก็อยากเอาธรรมะดีๆ ซึ่งหลวงตาอัปโหลดลง ถามว่าหลวงตาก็เฮ็ดได้อายุเท่าใดแล้ว อายุหกสิบ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย สมัยเป็นโยมเนี่ย หลวงตาก็ทำการทำงาน อืม เป็นผู้บริหารก็เป็น เป็นเสมียนก็เป็น เป็นคนถูพื้นก็เป็น คือว่าชีวิตการทำงานของ ของ ของ ของหลวงหลวงตา หลวงตาสิแบ่งไว้ว่าอายุ อายุเท่านี้ต้องเฮ็ดด้วยตัวเอง อายุเฮ็ดด้วยตัวเองสิเฮ็ดได้ประมาณสักอายุสักยี่สิบหกปี เราก็เฮ็ดได้ตัวเอง เลยจากยี่สิบหกปี เราให้ผู้อื่นเริ่มเฮ็ดแทน ในการทำงาน คือขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้า พออายุสามสิบขึ้นมาฮอดสี่สิบเนี่ย เราบ่ต้องเฮ็ดเอง หรือว่าต้องให้ผู้อื่นเฮ็ดแทน แต่ว่าเราเอาสมองเฮ็ดงาน นั่นคือขยับมาเป็นผู้บริหาร เมื่อถึงจุดสูงสุดจุดนั้น มันก็เบิดเป้าหมาย ก็ต้อง มาเอาเป้าหมายใหม่คือร่มกาสาวพัสตร์ หลวงตาบ่ได้อกหักลักลอยคอยงานสังขารเสื่อมจั่งเข้ามาในพระพุทธศาสนา เข้ามาด้วยศรัทธา เข้ามาด้วยชีวิตบั้นปลายขอมอบให้ขอมอบให้กับ พระพุทธศาสนามอบให้กับพระพุทธเจ้า สุดท้ายนี้ บุญใด ที่ญาติโยมที่รับชมรับฟัง สะสมมาแล้ว หลวงตาขออนุโมทนา บุญนั่นครับญาติโยม บุญอันใดที่หลวงตาทำมาแล้ว กำลังสิทำหรือว่าทำต่อไป บ่ว่าการได้บวชในพุทธศาสนา การรักษาศีล การเจริญสมาธิการเจริญสติการเจริญปัญญา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระธรรมคุณคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขออุทิศบุญนี้ ให้แก่ ญาติโยมให้แก่พ่อแม่พี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว เทวดาที่รักษาสถานที่ของญาติโยมเทวดาที่รักษา ตัวของญาติโยม เหล่าสัมภเวสีผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ญาติขาดมิตร ผู้ที่เคยเบียดเบียนกัน จงอธิษฐานรับบุญ ได้บุญแล้วให้ปกป้องคุ้มครอง พี่น้องญาติโยมผู้ที่กำลังดูคลิป ให้มีความสุขความเจริญในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคน